ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง กรรชัยยอมพูดแล้วหลังทัวร์ลงทิมพิธา กลางโหนกระแสชาวเน็ตขอเลิกติดตาม จากกรณีทิมพิธาได้ออกรายการโหนกระแส 10 กรกฎาคม 66 ซึ่งช่วงหนึ่งในรายการทางด้านหนุ่มกรรชัย ได้แกล้งแซวว่าขนาดยุ่งยังเห็นแอบไปกดไลฟ์แอฟทักษอร ซึ่งทางด้านทิมพิธาตอบกลับแบบยิ้มๆว่า นี่สามแซบหรือโหนกระแส คุณแอฟว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวคนเข้าใจผิด ก็คือเขาตอบพี่หนุ่มครั้งล่าสุดยังไงก็ตอบตรงกันครับ เพราะยังไม่ได้เตรียมกันมาเขาว่าไงผมก็ว่างั้นเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานาน ต่อมาได้เกิดดราม่าในโลกออนไลน์และเข้ามาถล่มทิมพิธาอย่างหนัก หลังไปออกรายการโหนกระแสซึ่งหลายคนมองว่าทิมพิธาและพิธีกรหนุ่มกรรชัย ได้พูดถึงและแซวสาวแอฟในรายการมากเกินไป จนอาจจะละเลยแม่ของลูกสาวอย่างต่ายชุติมาอาทิเช่น ไม่เห็นต้องหาใครมาช่วยเลี้ยงน้องพี่พิมพ์เลย แม่ต่ายเลี้ยงมาตลอดอย่างดี เกลียดโหนกระแสวันนี้ จริงๆแม่ออกรายการไหนจะพูดถึงพ่อแบบดีตลอดเป็นห่วงตลอดแต่หันมามองทางพ่อ เอาแต่ทำหน้าเขินหน้าแดงกับหญิงคนใหม่ไม่เซฟ หรือให้เครดิตอะไรแม่ของลูกเลย เป็นผู้ชายที่ไม่แมน คงจะจริงที่คุณต่ายกล่าว เขาอาจจะทำไม่ดีกับเราแต่ทำดีกับคนอื่น แม่ยังไงก็คือแม่ค่ะ ไม่ต้องหาคนมาเลี้ยง อีกหน่อยยิ่งเป็นลูกสาว ลูกเริ่มโตสรีระจะเปลี่ยนร่างกายจะเปลี่ยนคุณแม่ ยิ่งต้องใกล้ชิดที่สุด เพราะรู้ใจลูกสาวที่สุดค่ะ จากแม่ลูกสาวสองค่ะ พี่หนุ่มพูดไม่ถูกหูเลยค่ะ แม่ต่ายเลี้ยงเอง ก็ไม่ได้เห็นต้องหาคนมาช่วยเลี้ยงเป็นต้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีการถามหนุ่มกรรชัยว่าตกลงอะไรยังไงอยู่ๆไปเชียร์ทีมแอฟเหมือนกับนายใบเฟิร์นไม่ได้นะ เขาไม่ได้คบกันไม่ใช่หรอ ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้บอกว่าใจเย็นๆ เขาเป็นเพื่อนกันใจเย็นๆ แค่หยอกๆ เขาเป็นเพื่อนกัน หยอกเขาเล่นไม่มีอะไร ขอบคุณทีนิวค่ะ